สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Timeless Love นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำคลิปในหัวข้อที่ว่า เรื่องระหว่างคุณกับเขาจบแล้วจริงๆหรือยังนะคะ ในเมื่อคำถามนี้มีคนกล้าให้แม่หมอเปิดให้ แม่หมอก็จะเปิดให้นะ ถึงแม้จะเป็นคำถามที่แบบต้องการคำตอบที่มันฟันธงนะคะ ก็เอาเป็นว่าถ้าเรากล้าถามขนาดนี้เราต้องยอมรับ กับ พี่ไพ่นะคะ ที่จะให้คำตอบได้อยู่แล้วแหละเนาะ แต่จะให้คำตอบแบบไหนนั้นก็ ยากจะยังรู้นะคะ แล้วก็มาดูกันอ่ะ ดู วันนี้จะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ มา ก่อนอื่นเนี่ย เราต้องเช็คพลังงานคุณก่อนนะคะ ว่าเป็นพลังงานคุณใช่ไหมณเวลานี้เลยนะคะ ถ้าตอนที่ดูคลิปนี้พลังงานคุณประมาณนี้ ก็ไปต่อกันได้ถ้ามันตรงนะ The High Priestess ไพ่เนี้ยเป็นไพ่ เรียกว่าไพ่แห่งจิตวิญญาณนะคะสำหรับแม่หมอ เป็นไพ่ที่ กำลังตื่นรู้กับอะไรบางอย่างบางเรื่องนะคะในชีวิต The Hermit นี่ไงเหมือนได้คำตอบอะไรบางอย่าง จากการที่เราค้นหามาเนิ่นนาน จากการที่เราแบบ พยายามหาคำตอบกับการอยู่กับตัวเอง กับการที่แบบออกจากสังคม คือเหมือนเก็บตัวนะคะ ภาวะของคน คือชอบอยู่คนเดียว ชอบอยู่เงียบๆไม่สุงสิงกับใคร ถ้าช่วงเวลานี้คุณเป็นแบบนี้นะคะ ใช้ความคิดคุยกับตัวเอง ไม่สุงสิง ไม่วุ่นวายกับผู้คน เพื่อเพื่อหาคำตอบอะไรบางอย่างที่ที่เราอยากรู้นะคะ The Emperor เหมือนว่าจะได้คำตอบแล้วด้วยนะคะ The Emperor อยู่ในจุดที่พอมีคำตอบ บางอย่างที่มันตอบโจทย์ในใจได้อะ เราก็จะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น มันเหมือนเป็นแบบเราชนะตัวเองอะนะคะ พลังงานของคนที่ชนะตัวเองอะเราก็จะเป็นแบบ เหมือนคิงอะ ที่เราสามารถควบคุมอะไรได้หลายๆอย่าง โดยเฉพาะตัวเราเองอะมันเป็นเรื่องของความรับผิดชอบทั้งตัวเอง และก็ผู้อื่นได้ด้วยนะคะ เป็นการยอมรับความจริง เป็นการเข้าใจชีวิตในสเต็ปที่ ที่ ที่สูงขึ้น อีกนิดหนึ่งก็จะบรรลุนะคะ ในความแบบเข้าใจความเป็นมนุษย์ของตัวเราเอง ห้าไม้ คือมันก็ยังมีความว้าวุ่นอยู่นั่นแหละนะคะ แต่ไม่เยอะ เพราะว่าพลังงานสามใบเนี้ย ไพ่ใหญ่ทั้งนั้นเลย และเป็นไพ่ที่ เรียกว่าทรงอิทธิพลอยู่นะคะ ในแง่ของความคิด มีแหละความว้าวุ่นนะคะ มีอยู่บ้าง Temperance และสิ่งนี้มันก็เปลี่ยนคุณนะคะ จากการที่อยู่คนเดียวเยอะๆ จากการที่คุยคนเดียวคุยกับตัวเองอะนะ คิดแล้วก็แก้ปัญหาอะไรด้วยตัวของตัวเองนะคะ เหมือนคุณมีตัวเองเป็นที่พึ่ง เหมือนคุณไม่พึ่งพาใคร เหมือนแก้ปัญหาทุกอย่างด้วยตัวของคุณเองนะคะ มันเป็นพลังงานที่เงียบแต่ทรงพลังมากๆเลยทีเดียว Temperance มันคือการเปลี่ยนแปลง โยกย้ายถ่ายเทพลังงานนะคะ สร้างความ balance ให้กับชีวิตตัวเอง ณ เวลาเนี้ยตัวคุณเหมือน เหมือนมัน balance ขึ้นน่ะนะคะ จากการโยกย้ายถ่ายเท จากการที่ คิดไปคิดมาในบางเรื่องจนได้คำตอบ จากการที่เยียวยาตัวเอง จนอยู่ในระดับที่มันสมดุลได้ละ มีความยินหยาง มีความแบบ โล่งกว่าเดิม มากขึ้นนะคะ อันนี้คือพลังงานของคุณเนาะ มา ถ้ามันตรงก็ไปต่อนะคะ เราไปดูพลังงานของใครคนนั้นนะคะ ว่าเขาเป็นอย่างไร คนคนนั้น สองดาบ แก้ไม่ตกนะคะ ใบแรกมาก็น่ากลัวแล้ว ดูเขา มีปัญหาชีวิตนะคะ ในเรื่องครอบครัวด้วย สิบเหรียญ โอ้ ห้าดาบ เก้าถ้วย แต่คนคนนี้ เขา ไพ่เขาเนี่ยออกมาเนี่ย เขาเครียดนะคะ เครียดกับเรื่องครอบครัว ของเขานั่นแหละ แต่เขาก็แซงว่ามีความสุข โอ้ เก้าถ้วย เก้าเหรียญ แซงว่ามีความสุข แซงว่าไม่เป็นอะไรนะคะ คือแต่ แต่เครียดเห็นไหมคะ สองดาบเลยทีเดียว ห้าดาบเลยทีเดียว ตรงกลางคือสิบเหรียญ ด้วยความที่มันเป็นไพ่ ไพ่แย่ๆสองใบอะนะคะ ถ้าพูดกันแบบตรงๆ แล้วขนาบ สิบเหรียญน่ะ สิบเหรียญต่อให้มั่นคงขนาดไหนอะ ถูก ถูกครอบด้วยใบเนี้ย สองใบเนี้ย ก็แสดงว่ามันเป็นสิบเหรียญที่ ที่เครียดอ่ะนะคะ เครียดเพราะสิบเหรียญด้วย เครียดเพราะว่ามีความกังวลกับสิ่งนี้ ครอบครัวแหละนะคะ เก้าถ้วย เก้าเหรียญ เก้าถ้วยเนี่ย มันเป็นพลังงาน พอ พอมันต่อจากสามใบเนี้ย แม่หมอมองว่าพลังงานของเขาเนี่ย มันเหมือนเขาแบบพยายาม ปลดปล่อยตัวเอง พยายามมีความสุข พยายามแสดงออกภายนอก ให้รู้ว่า ตัวเองโอเค มันมีความสุขแล้วก็ไม่เป็นอะไรนะคะ แต่ เห็นไหมคะ เก้าถ้วย มัน มันดูแบบ เกินจริงนะ มันดูไม่จริง มันดูแบบ คุณไม่ได้มีความสุขจริงหรอก ตามด้วยเก้าเหรียญ เก้าเหรียญ เนี่ย จากสิบเหรียญ เก้าเหรียญ หนึ่งเหรียญที่หายไปสำคัญมากนะคะ เป็นหนึ่งเหรียญที่สำคัญ คนคนนี้ เหมือนพยายาม เหมือนพยายามมีความสุข คือพยายามอะ หลอกตัวเองอยู่นะคะ ว่ามีความสุข ว่าไม่เป็นอะไร อะไรที่เขาเคยมี เขาสูญเสียไป น่า น่า น่าจะหายไปเหรียญที่สำคัญเลยทีเดียว นะคะ เขาก็บอกตัวเองว่า โอเค มันไม่เป็นไร เขาอยู่ได้ เขาโอเคนะคะ เนี่ย ก็จะประมาณนี้ เนาะ พลังงานเขาณห้วงเวลานี้นะคะ ถ้าเราเห็นท่าทางที่เขาแบบมีความสุข แสดงว่าเขาเกินเบอร์ไปหนึ่งสเต็ป อืม นั่นแหละ เครียดอยู่ จริงๆคือเครียดนะคะ อ่ะ แล้วก็มาดูกัน เรื่องระหว่างคุณกับเขา เกี่ยวโยงกันยังไง ไหนให้ดูซิ จบแล้วจริงๆหรือยัง คือจริงๆก็จบแหละ แต่ไม่รู้ว่าจบจริงใช่ไหมคะ ไพ่อยากบอกยังไง แม่หมอเปิดแบบนี้ อืม สองถ้วย Hierophant อ๋อ ไพ่ใหญ่ออกมาสามใบอีกแล้ว สี่ใบ โอ้ พลังงานเข้มข้นอยู่นะ เกี่ยวข้องกันยังไง เป็นความรักนั่นแหละ สองถ้วยนะคะ The Hierophant มันเหมือน มันเหมือนเป็นบุพเพนะคะ The Hierophant มันเหมือนแบบ บางอย่างมันถูกกำหนดมาแล้วอ่ะมันความรู้สึกที่ผูกพัน มันเป็นความรู้สึกที่แบบ เนี่ย รักกันเพราะ เพราะอะไรบางอย่างนะคะ ที่ ที่มันถูกกำหนดเป็นโชคชะตา เป็นพรหมลิขิต ไม่ฝ่ายไหนก็ฝ่ายหนึ่งคิดแบบนี้นะคะ พอรู้สึกถึงกันแบบเยอะมากๆ ตามมาด้วย The Moon เนี่ย ความสัมพันธ์เนี้ย The Moon แล้วก็ Hangman มันเป็นความสัมพันธ์ที่พูดไม่ออกบอกไม่ถูก เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนั่นแหละ สลัวลางเลยนะคะ น้ำท่วมปาก เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถแบบยืนอยู่ในที่แจ้งได้นะ Hangman ถูกแช่แข็ง ไม่สามารถแสดงออก ไม่สามารถที่จะแบบเป็นอิสระหรือปลดปล่อยพันธนาการอะไรบางอย่างได้นะคะ แล้วมันไปต่อไม่ได้ด้วย ความที่มันเนี่ย ต่อให้เป็นสามไม้ คือสามไม้จริงๆอ่ะ มันหมายความว่าเป็นอะไรที่ไปข้างหน้าได้ พัฒนาต่อไปได้ แต่พอมันตามมาด้วยเนี่ย มันเหมือนกับว่า อะไรที่มันควรจะเดินหน้า มันไปต่อไม่ได้นะคะ คือพอมันไปต่อไม่ได้ มันก็คือไปต่อไม่ได้นะคะ เพราะมันมาอยู่ติดกับแฮงแมนเนาะ มันเป็นอะไรที่ทำอะไรไม่ได้ ถูกแช่แข็ง ถูกฟรีดอยู่อย่างนั้นนะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเจ็บนะคะ เจ็บในความนิ่ง คือสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างนี้เลย สี่ดาบ Nine of Cups แม้อยากจะแสดงออกมากเท่าไหร่ก็แสดงออกไม่ได้นะคะ จำเป็นที่จะต้องปล่อยไป ปล่อยไปตามเงื่อนไข ปล่อยไปตาม ตามกาลเวลานะคะ หกดาบ คือใช้เวลาให้มันแบบเลือนๆไปนั่นเอง คือมันจำต้องปล่อยนะคะ จำต้องปล่อยสิ่งนี้ Nine of Cups ความรู้สึกที่มันดีๆ กับอะไรต่างๆมากมายนะ ที่อยากจะพูดอยากจะแสดงออก ก็ต้องปล่อยนะคะ ต้องนิ่ง ต้องยอม ต้องจำนนนั่นเองนะคะ ตามด้วย Chariot Chariot ตามด้วยสิ่งนี้ก็คือไปนะ คือ Chariot เนี่ย พอมันตามด้วยสามใบนี้ ตามด้วยสิ่งนี้ นั่นคือ Chariot คือไปนะคะ แล้วไปไกลด้วยเห็นไหมคะ สองไม้เนี่ย อยู่กันคนละฟากฟ้าเลยทีเดียว แต่ก็ยังไม่ได้ปล่อยในแง่ของความรู้สึก ไม่ได้ปล่อยในแค่แง่ของความสัมพันธ์นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แตกต่างกัน นั่นเองนะคะ แตกต่างกันน่าจะเป็นระยะทางก็ด้วยนะคะ อายุก็ต่าง เชื้อชาติ คือ คือต่างอะ ความต่างก็คือความต่างนะคะ เชื้อชาติศาสนา อายุ หรือแม้กระทั่งชนชั้นนะคะ ที่มันทำให้เราไปต่อไม่ได้ ต้องห่างไกลกัน ต้องแยกจากกัน ต้องไปจากกัน นั่นเองเนาะ โอเค มันก็จะประมาณนี้ ในแง่ความสัมพันธ์ของคุณเนาะ ก็จบนั่นแหละ พอไปละ นะคะ แล้วเราก็มาดูนะคะว่า ความสัมพันธ์นี้จบแล้วจริงๆหรือยัง ยังไงคะพี่ไพ่ ห้าถ้วย จบแต่ยังเหลือเยื่อใยอยู่นะคะ ยังเสียใจเสียดายอยู่ กับอดีต คุยนะครับ ยังคิดถึงอยู่ตลอดเวลานั่นแหละ ยังรู้สึกถึงอยู่เสมอ นะคะ เนี่ย มีความแบบ ห่วงใย มีความคิดถึง มีความรู้สึกบางอย่างที่สื่อถึงกันอยู่ ผูกพันนะ หกถ้วย รู้สึกผูกพัน ใน ใน ในความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความผูกพันนะคะ เห็นไหมคะ ภาพเนี้ยก็ชัดอยู่ ถ้ายิ่งอายุต่างกันมากๆเนี่ย อันเนี้ย เป็นความสัมพันธ์ของพวกคุณเลย จริงนะ มีความอายุต่างกันมาก มีความรู้สึกผูกพันกันมาก คือผูกพันกันโดยไม่รู้ว่า ทั้งที่บางทีก็ไม่ได้แบบมีประสบการณ์หรืออยู่ด้วยกันมากขนาดนั้นนะ อาจจะแบบ เหมือนคุยกันนิดๆหน่อยๆก็รู้สึกแบบเยอะแยะมากมาย เหมือนคนรู้จัก เหมือนคนคุ้นเคยมาตั้งแต่ชาติปางไหนนะคะ อืม แล้วเราเองก็ คือก็ต้องมานั่งถาม ถามตัวเองว่าทำไมต้องผูกพันกับคนนี้มากขนาดนี้ ทำไมต้องรู้สึกแบบซื่อสัตย์กับเขามากขนาดนี้ คือมันดูยิ่งใหญ่มากอะนะคะ มากจนงง ลึกซึ้งแบบจนเรารู้สึกว่ามันลึกซึ้งเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มัน ตามมาด้วย Justice Justice เป็นไพ่ของความยุติธรรม ยุติธรรมหมายความว่า สิ่งที่มันเกิด มันต้องเกิด มันเกิดมาจากเหตุ เพราะมีเหตุถึงมีผล มันสมเหตุสมผลละกับสิ่งที่มันเป็นณปัจจุบันนี้ นะคะ อืมไพ่บอกว่าอย่างนั้น แล้วยังไง จบแล้วจริงไหม จบแล้วจริงๆใช่ไหม แปดดาบ เจ็ดดาบ ไหนวาน หก เหรียญ The Magician พี่ Magician มาทำไมอีก เดี๋ยวก่อน ถ้าถามว่าจบแล้วจริงๆใช่ไหม ไม่จริง <laughs> นะคะ ไม่จริงเลย ช่วงระยะเวลาหนึ่งมันจะมีความเจ็บปวด แปดดาบ บอกอย่างนั้น คือมันจะมีความเจ็บปวดจากความเป็นปกติของเรานี่แหละ จากเวลาที่มันผ่านๆนะคะ คือมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความลับซ่อนเร้นอยู่ภายในใจนะ ที่ ที่มันยังไม่ได้ถูกปลดปล่อย ที่มันยังไม่ได้แบบ มีการเคลียร์อะไรบางอย่าง พลังงานนั้นอยู่นะคะ มันมีความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ลึกๆภายในใจ ของใครคนใดคนหนึ่งหรือทั้งคู่เลยก็ได้นะคะ เนี่ย หกเหรียญมา เหมือนมันต้องมีการ ย้อนคืนกลับมาเพื่อที่จะให้บางอย่างที่เคยได้รับนะคะ มันเหมือนเป็นการแบบ คนให้ต้องเป็นคนรับ คนรับต้องเป็นคนให้นั่นเองนะคะ เปลี่ยนบทบาทกัน The Magician อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ เนี่ย ที่แม่หมอสงสัย เนี่ย พี่เขาออกมาทำไม คือมันเกิดขึ้นได้ทั้งหมดเลยนะคะ ว่า จะกลับมาในรูปแบบไหน เท่านั้นเองนะคะ กลับมาอาจจะมา ไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ อาจจะมาเจอกัน มาแบบ ด้วยความ จะเรียกว่าความผูกพัน หรือมันมีเยื่อใยด้ายแดงอะไรบางอย่างนะคะ ที่มันต้องทำให้วนกลับมา ไม่ว่าเวลาจะผ่านผ่านไปนานแค่ไหนนะคะ มันจะมี แรงดึงที่มองไม่เห็นอะ ดึงเรากลับมาในวังวนชีวิตของกันและกันนั่นเอง อืม แล้วยังไงต่อ จบจริงไหม อ่ะ ขออีกห้าใบละกันนะ ถ้าห้าใบแบบยังเป็นประมาณนี้อยู่แม่หมอก็ ก็ไม่รู้จะทำไงแล้ว อ่า อันนี้ต้องมีคนหนึ่งที่ตัดสินใจเด็ดขาด กำลังคิดอยู่ The Empress ที่เต็มไปด้วยความเมตตากรุณา และการให้อภัยนะคะ เนี่ย ก็ยังมีการคิดวนคิดเวียนอยู่ อืม แต่มันก็ยังมีกำแพงในใจอะนะคะ เป็นกำแพงที่แบบ อะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ที่มันแบบ ไม่ได้เจอเจอที่มันห่างกันไป ที่มันมีเรื่องที่ยังค้างคาใจนะคะ แต่ก็ไม่ได้ปล่อย ไหน อันนี้ก็ไม่ปล่อยอีกละ ไหนสิ ไม่ปล่อยเลยยังไง ต่างคนต่างถือนะคะ ต่างยึดถือความสัมพันธ์นี้ ไม่ปล่อย เอสวาน มันเป็นความระลึกถึงที่แรงกล้ามากๆนะคะ คือมันนึกถึงกัน คิดถึงกันแบบ เออ ไม่ปล่อยเลยอะ ยังไง จะจบกันจริงๆไหมเนี่ย เหมือน เหมือนต่างคนแบบ ก็ไม่ได้ปล่อยความสัมพันธ์นะ ยัง ยังอยู่ในจิตในใจอะ เนี่ย อืม สองดาบ The Fool เนี่ย เป็นพลังงานที่ <laughs> เหมือนกันมาก ไม่ได้ปล่อยนะคะ คือ The Fool เนี่ยเริ่มต้นนะ อิสระ แบบ แบบเริ่มต้นใหม่เลยทีเดียวเชียว โอ้ย ยังไงเนี่ย ยังไงกันคะ โอเค เปิดหมดสำรับเลยดีกว่า ถ้าจะเป็นอย่างนี้ มา ต้องการบอกอะไร คือมันเหมือนกับว่า ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ คือต่างคนต่างไม่ ไม่ปล่อยนะคะ ยังเก็บความรู้สึก ยังเก็บทั้งความ ความรู้สึกดี ความรู้สึกเจ็บ ความอ้างว้างในความสัมพันธ์ทั้งหมดทั้งมวลไว้อยู่เลย เป็นพลังงานที่คล้ายคลึงกันมากนะคะ ทั้งคู่เลย มัน อืม เนี่ย ไม่ ไม่ได้ปล่อยนะคะ ถึงแม้ต่างคนต่างไปเริ่มต้นใหม่ละ ต่างมีชีวิตของตัวเองนะคะ สุขบ้างทุกข์บ้างนะคะ อยู่กับคนที่สนิท อยู่กับคนในครอบครัว The Lover เนี่ยยังระลึกถึงกันอยู่เสมอ ทั้งความสุข ทั้งความที่เคยแบบรู้สึกตกหลุมรักกันในช่วงคลั่งรักกันนะคะ ก็คิดถึงสิ่งนั้น แต่ก็มีอีโก้เนาะ เนี่ย อีโก้ต่างๆนานา แต่ก็ระลึกถึงกันนะคะ ความผูกพันอะไรใดๆเอ่ย อืม แต่ก็จำต้องหันหลังให้กัน โอ้ ใจสลาย คือยิ่งยิ่งพูดคุยหรือยิ่งสื่อสารกันนะยิ่งเจ็บปวดนะคะ คำพูดมันทำร้ายกันเลยมากทีเดียว เนี่ย มันมีความขัดแย้งนะคะ Judgment สิบถ้วย ไม่บอกว่านะคะ พวกคุณมีความพยายามที่จะ move on กันอยู่ เนี่ย คือใช้ชีวิตของตัวเองไปนั่นแหละนะคะ ไม่ได้อะไรมากมาย ต่างคนต่างเยียวยาตัวเอง เนี่ย คือมันผ่านไปนานแหละ คิดถึงก็คิดอยู่นะคะ มีบางทีอ่ะที่อยากที่จะแบบส่งสัญญาณมา อยากคุยด้วย อยากสื่อสารด้วยนะคะ แต่ก็ต้องแบบ โอ้ไม่ดีกว่า ไม่คุยดีกว่านะคะ อืม แกล้ง แกล้งมีความสุข แกล้งแบบใช้ชีวิตแบบชิลๆไปอะนะคะ มีความพยายามที่จะลืม บางคืนก็เครียดคิดถึงนะคะ เริ่มต้นใหม่ แต่ก็วนอยู่ที่เดิมนะคะ หลายอย่าง ก็โสดแหละ ใช่ไหม อุ๊ยอุ๊ยขอโทษ จะจบ จบจริงๆใช่ไหม เจ็ดไม้ มีความพยายามนะ ก็อยากจะจบเหมือนกันนั่นแหละ King Cup Page One โอเค หันหลัง แปดถ้วย ถามว่าจบจริงๆใช่ไหม ก็จบจริงนะ แปดถ้วยนี่ก็คือ หันหลังละ สู่ทางสว่างละ ต่อให้รู้สึกมากมายแค่ไหน ก็หันหลัง ให้กันแล้วนะคะ คือจากดูพลังงานของไพ่เนี่ย มันเหมือน มันเหมือนกับว่าตัวคุณรู้นะคะ ว่าความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ที่เราตัดใจได้ เรา เราตัดสินใจเด็ดขาดได้ว่าหันหลัง ความสุขมันรออยู่ข้างหน้าอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าในช่วง ช่วงเวลาบางจังหวะเวลา โดยเฉพาะอาจจะเวลานี้ด้วยนะคะ เรายังมีเยื่อใยอะไรบางอย่างอยู่ มันทำให้ระลึกถึง มันทำให้คิดถึง มันทำให้อดไม่ได้นะ ที่คิดว่า เอ้ย วันหนึ่งเราจะกลับมา เจอกันอีกไหม เราจะมีโอกาสไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ลึกๆแล้วมันเหมือนกับพวก มันเหมือนกับคุณนะคะ รู้ว่าการที่เราปล่อย ปล่อยแบบปล่อยจริงๆนะคะ กล้าที่จะเดิน ไปข้างหน้า แล้วทิ้ง ความรู้สึกทิ้งอะไรบางอย่างไว้ข้างหลัง มันดีกว่า เราจะเจอสิ่งที่ดีกว่า นั่นคือสิ่งที่พวกคุณรู้นะคะ ว่าความสุข เราจะต้องทำยังไง ใช่ไหมคะ เพียงแต่ว่าในช่วงเวลาที่ยังทำใจไม่ได้มันก็คือไม่ได้นั่นแหละนะคะ แต่สักวันหนึ่งอะ เราก็จะแบบ มันก็จะจางนะคะ ต่อให้ไม่ลืมมันก็จะจาง แล้วเราอาจจะเจออะไรที่ เราอาจจะต้องหันมาขอบคุณตัวเองในวันนี้ด้วยซ้ำที่เลือกตัดสินใจเด็ดขาดนะคะว่า โอเค อะไรที่มันหน่วง กับความรู้สึกกับความคิดจิตใจที่ทำให้เราไม่ไปหน้ามาหลังสักทีอะ มันจะทำให้เราเจออะไรที่ดีกว่าในวันที่ตัดสินใจได้เด็ดขาดนะคะ อืม นี่แหละค่ะ ให้ใบนี้ตอบแล้วกันนะคะ มันอยู่ที่เราแล้วนะคะ ว่าจะ หันหลัง ให้กับความสัมพันธ์นี้จริงๆหรือเปล่านะคะ เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แม่หมออ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ ถือว่าเป็นกำลังใจแบบให้แม่หมอมาเปิดไพ่นะ ถึงจะมีบางช่วงที่ขี้เกียจไปบ้าง ไม่บ้างแหละ เยอะเลยนะคะ แต่บทจะขยันก็ขยันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แม่หมอก็ขอส่งกำลังใจให้กับทุกคนผ่านพ้นในช่วงเวลาที่ บางทีอ่ะ คนอื่นอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเล็กน้อยมากนะคะ แต่ไอ้เรื่องความรู้สึกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากลำบากที่สุดละสำหรับมนุษย์เรานะคะ ขอบคุณทุกคนจากใจจริงๆนะคะ ขอบคุณค่ะ